สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนอีกครั้งนะคะในรายการ KhaMouth เล่าเรื่องค่ะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะพี่นุ้งนิกค่ะมินเชื่อว่าพี่นุ้งนิกอะชอบทานผลไม้ทานทุกวันหรือเปล่า
ทานทุกวันนะคะปกติเป็นคนชอบทานมะม่วงสับปะรดอะไรอีก
มะ <laughs> มะม่วงต้องเปรี้ยวป่ะถามหน่อย
ฝรั่ง ไม่ชอบทานมะม่วงเปรี้ยวเลย
ไม่อ๋อไม่ชอบเปรี้ยวใช่ไหมเฮ้ยดีแล้วพี่นุ้งนิกเพราะเรื่องราวที่จะมาเล่าในวันนี้นะคะเราจะบอกก่อนเลยว่าอย่าทานผลไม้เปรี้ยวขณะท้องว่าง
ทำไมอ่ะ ค่ะ อ
มันืไม่ดีนะต้อง
ม ช่วงเช้าเช้าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ทานอะไรกินผลไม้ก่อนละกัน
โอ้มันไม่ดี มันผอม
<laughs>
เป็นยังไงล่ะจู๊ดไหม
เออจูดจูดแน่ๆชัวร์
ไม่ต้องเล่ากันก่อนนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้หญิงหลายหลายคนเนี่ยไม่ต้องเกือบทุกคนแหละ
อืม
ทานผลไม้มันผอม
ทานแทนมื้ออาหารไปเลยใช่ไหมคะ
สุขภาพดี แบบว่าวันนี้ฉันอยากลดน้ำหนักจังเลย
ค่ะ
ฉันทานผลไม้อย่างเดียวละกัน
อืม
สับปะรดมะละกอฝรั่งขนมาให้หมดแพงกว่าข้าวอีกบางทีพี่นุ้ย
ค่ะ
<laughs> ซื้อที่นึงแพงกว่าข้าวอีกนะคะซึ่งเราเนี่ยเราเลยคิดว่าเอ้ยมันผิดหรือเปล่าที่แบบว่าใครจะมาทานผลไม้ตอนท้องว่าง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะเล่าให้ฟังนะคะว่าอธิบดีกรมอนามัยเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีงานวิจัยใดเลยนะคะที่สนับสนุนให้กินผลไม้ก่อนการกินอาหาร
อือฮึ ค่ะ
ผลไม้บางชนิดอะพี่นุ้งนิกส่งผลเสียต่อการดูดซึมสารอาหารของร่างกายเราด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนแบบว่ายิ่งทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีอะว่างั้นเถอะ
อื ม
โดยฟังไว้เลยนะคะเขาบอกว่าพวกลูกพลับมะละกอผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจะทำให้กระเพาะอาหารของเราเนี่ยระคายเคือง
อือฮึ อ
ไม่สบายืแล้วกระเพาะเราเริ่มแล้ว
ม ปั่นป่วนละเออ
โคกโคกแล้วโครกครากแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
ครุงคลังคลงคลิงอะไรก็ตีกันอยู่ในท้องนี่แหละเออ
<laughs> ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าควรกินผลไม้ในปริมาณที่เหมาะสม
ค่ะ
คือถ้าเรากินเหมาะสมเนี่ยจะช่วยได้ในหลายๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการลดความเสี่ยงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะคะหรือว่าแม้แต่ว่าลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ
ลดความเสี่ยงโรคเบาหวานป้องกันมะเร็งบางชนิดแถมยังควบคุมน้ำหนักตัวได้ด้วยแต่ว่าที่เราบอกไปนั่นแหละ
อืม ค่ะ อือฮึ
ถ้าเรากินแทนอาหารไปเลยมันไม่ได้ไง
นั่นน่ะสิ
มันอิ่มไหมอะมันอิ่มไหมพี่นุ้งนิก
มันอิ่มแป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วมันก็หิวอีก
แล้วก็กินอย่างอื่นต่อ
กลายเป็นต้องกินเยอะกว่าเดิม
เผลอๆไปซื้อของทอดทานต่อ
อ่า
ทานข้าวต่ออีกจานหนึ่งแล้วจะผอมไหมล่ะนั่น
ค่ะ ไม่ผอมหรอกชีวิตเนี้ย <laughs>
เขาบอกว่าความเชื่อที่บอกว่าการกินผลไม้ก่อนอาหารจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆในผลไม้ได้อย่างเต็มที่เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีงานวิจัยนะจ๊ะที่เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆเขาบอกว่าการกิน
อืม อืม ค่ะ
ผลไม้ในตอนท้องว่างเนี่ยมันยังไม่ได้ดูดซึมอะไรให้ดีขึ้นหรอก
อือฮึ
เขาบอกผลไม้บางชนิดก็ไม่ควรกินตอนท้องว่างที่ว่าไปเมื่อกี้ลูกพลับเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากกระเพาะอาหารเนี่ยก่อนกินข้าวพี่มิกก็รู้หิวข้าวแล้วกรดมันออกมาแล้ว
ค่ะ อากรดเตรียมย่อยอะไรอย่างงี้
ฉันหิวข้าวแล้วคือมันเริ่มออกมาแบบฉันหิวข้าวแล้วจ้าแต่พอเราทานผลไม้เข้าไปนะคะถ้ายิ่งเป็นลูกพลับเนี่ยมันจะมียางพี่นุ้งนิก
ใช่ ค่ะ อืม
มินว่าผลไม้ทุกชนิดแหละที่มียางสมมุติเราทานตอนท้องว่างเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ยางเนี่ยมันจะแบบไปทำให้คลื่นไส้
อือฮึ
ระคายเคือง
ค่ะ
กระเพาะอาหาร
ค่ะ
บางทีนี่อาจจะแบบอาเจียนหรือแบบว่าทานอะไรอีกต่อไม่ได้อ่ะ
อ๋ออาจจะไม่ใช่แค่ท้องเดินอย่างเดียวอาจจะ มีอาการอาเจียนออกมา
คือส่งผลต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อะฮะ
ส่วนมะละกอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์มากเช่นเดียวกับพวกสับปะรดส้มและมะนาวมีรสชาติเปรี้ยวทำให้เกิดอาการระคายเคืองในกระเพาะอาหารได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าจะกินก่อนอาหารเนี่ยเขาแนะนำนะใครที่แบบโอ้ฉันอยากกินผลไม้ก่อนแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอ
อืม
ได้แต่ว่าขอแค่ 2-3 ชิ้นเล็กๆไม่ใช่ทานทีแบบว่า
อืม ก็ไม่ถึงกับห้ามแต่ว่าก็กินแบบ
ถุงนึง ลดบ้างเหอะ
เล็กๆน้อยๆค่ะ
ไม่งั้นจะส่งผลที่แย่ต่อกระเพาะอาหารของเรานะคะที่สำคัญเนี่ยก่อนกินก็ล้างให้สะอาดก่อนละกันอาจจะมีสารเคมีตกค้างได้
อืมแน่นอนเลย ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็การกินผลไม้นะคะให้ได้คุณค่าแต่ละครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้ควรคำนึงนะถึงปริมาณนะคะที่แบบเพียงพอนะคะในแต่ละช่วงเวลานะคะโดยใน1วันเนี่ยควรจะทานผลไม้นะคะให้ได้มื้อละประมาณ1-2ส่วนนะคะแต่ละประเภทเนี่ยเช่นมะละกอนะคะให้ทาน6ชิ้นพอคำ
ค่ะ กินเยอะกว่านั้นตลอดเลยอ่ะพี่นุ้งนี้
ไม่ได้พอ
ไม่ได้โอเคไม่ได้
หรือถ้าเป็นเงาะให้ทานแค่4ผล
เงาะนี่มันปอกยากไงเอาไม่กินก็ได้
กินก็ ฝรั่งครึ่งผลนะคะสับปะรด6ชิ้นพอนะคะ
อุ้ยเกิน โอ้โหสับปะรด
เทียบเท่ากับมะละกอนะคะกล้วยน้ำว้าเนี่ย1ผลนะคะชมพู่2ผลขนาดใหญ่
ค่ะ
นะคะแล้วก็มังคุด4ผลขนาดกลางนะคะส้มสายน้ำผึ้ง1ผลเป็นต้น
โอ้
อันนี้คือไม่ได้ให้กินทีเดียวหมดพวกนี้
ไม่ไหวนะ
ให้เลือกกิน
ท้องแตกก่อนนะอันนั้นน่ะ
ให้เลือกกินนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบทานมะละกอก็ทานแค่6คำพอ
อุ้ยพี่นุ้งนิกทานเกินตลอดเลยอ่ะ
ชอบทานมังคุดก็ทานแค่2ผลก็พอเอาแบบพอดีพอดี
โอ้ตายแล้ว น้อยไป
นะคะ <laughs> นี่ค่ะโวยวายแล้วเนี่ย
ไม่ได้นะ
นะคะซึ่งจากการรายงานนะคะของทางคลินิกแล้วก็ระบาดวิทยานะคะเขาบอกว่าเลย การกินผลไม้เป็นประจำนะคะสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคนะคะไม่ติดต่อเรื้อรังได้นะคะเช่นโรคหัวใจ
ค่ะ
นะคะโรคหลอดเลือดโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานนะคะแล้วก็ป้องกันมะเร็งบางชนิดได้อีกด้วยนะคะรวมทั้งค่ะทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเป็นปกติ
โหอันนี้แน่นอนเลย
ควบคุมน้ำหนักได้นะคะเนื่องจากในผลไม้ค่ะมีอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้นะคะเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการพองตัวเป็นเจลแทนพื้นที่แบบในกระเพาะอาหาร
ค่ะ ทำให้อิ่มนะหน้า
ทำให้รู้สึกอิ่มถูกต้องนะคะดังนั้นค่ะเมื่อกินผลไม้ตอนท้องไม่ว่างเนี่ยจะทำให้รู้สึกอิ่มและส่งผลไปถึงมื้ออาหารหลักดังนั้นอาหารมื้อหลักจะลดลงไปด้วย
อ๋อ
นอกจากจะแบบว่าแบบทำให้เจ็บท้องแล้วลดอาหารมื้อหลักแล้วทำให้รู้สึกว่าเราต้องกินมื้อต่อไปหนักมากขึ้น
เข้าใจแล้ว อืม
นะคะและนอกจากนี้คุณผู้ชมก็บอกเลยว่าในผลไม้ค่ะยังมีใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำด้วย
โอ้โห
มีอยู่2อย่างเลยนะทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ
ถูกต้อง
ซึ่งชนิดที่ไม่ละลายน้ำค่ะจะช่วยให้ระบบทางเดินอาหารนะคะทำงานได้ดีขึ้น
อืม
นะคะช่วยเร่งให้อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยผ่านไปตามทางเดินอาหารได้เร็วขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังทำให้ขับถ่ายได้เร็วขึ้น
โอ้จริงมันช่วยส่งไงพี่ลุงนิกส่งไปให้ไวขึ้น
ขับถ่ายได้ดีเป็นปกตินะคะแล้วก็ช่วยลดการดูดซึมนะคะการสัมผัสสารมะเร็งปนเปื้อนเข้ามาเพิ่มมวลอุจจาระนั่นนู่นนี่ประมาณว่ามันดีมากๆเท่านั้นเอง
ไอ้อะ
นะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารและว่าคุณประโยชน์ต่างๆเนี่ยอย่างสูงสุดเลยทีเดียวสำหรับผลไม้
เต็มที่เลยอืม
นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมเราก็ต้องเลือกกินให้เพียงพอให้พอเหมาะ
ถูกต้อง
ไม่น้อยเกินไปไม่เยอะเกินไป
แล้วก็ไม่ควรทานตอนท้องว่างด้วย
ถูกต้องเลยนะคะยังไงก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขออนุญาตไปทานผลไม้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ